สนับสนุนทุกท่านทั้งที่เปิดเผยแล้วก็อยู่เบื้องหลังนะครับ ต้องขอขอบคุณทางโดยเฉพาะทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทางสวทที่ให้ความสนับสนุน ต้องขอบพระคุณเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม2แล้วก็ CPN นะครับที่ช่วยสนับสนุนการแข่งขันในทุกๆรายการของการแข่งขันในปีการศึกษาใหม่นี้นะครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะ Study Plus ที่ สนับสนุนการแข่งขันของสมาคมนะครับ ตลอดทุกรายการในปีนี้รวมทั้งทางลาคิวนะครับ ตัวต่อเสริมทักษะก็ช่วยกันสนับสนุนทำให้กิจกรรมของเรานี้ได้ขยายวงออกไปทั่วประเทศ ปีนี้เราจะเดินทางไปแข่งขันยังต่างจังหวัด เยอะมากนะครับ มีจำนวนหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ใน เว็บไซต์ทางสมาคมแล้ว แต่ว่าน่าจะมีเพิ่มอีกนะครับ ก็ต้องขอให้เชิญชวนให้ติดตามกัน แล้วก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนบรรดานักกีฬาที่สามารถเดินทางไปแข่งขันก็อย่าได้พลาดการแข่งขันนะครับ